สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสตูลนะครับ อยู่ที่สะพานข้ามกาลเวลานะครับ นี่ครับ โอ้ สวยงามมากครับ สวยงามมาก นะครับนะ อยู่ที่จังหวัดสตูล สะพานข้ามกาลเวลานะครับนะ นี่ครับ วันนี้ มาทะเลหนึ่งวันนะครับนะ มาทะเลหนึ่งวันครับ นี่ครับ มาดูบรรยากาศทะเลเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับ สะพานข้ามกาลเวลา สวยมากนะครับนะสวยมาก นี่ครับ มันจะมีหมู่เกาะนะครับ เป็นหมู่เกาะเนี่ยครับ แต่มันต้องนั่งเรือนะฮะมันต้องนั่งเรือ มีเกาะหลีเป๊ะมีหลายๆเกาะนะครับนะ ท่านไหนมาก็ลองศึกษาเส้นทางดูได้นะครับนะ ขณะนี้เวลาประมาณสิบโมงครึ่งนะครับ
น้ำเต็มแล้วเนี่ย
เนี่ยครับน้ำก็ ใสสวยมาก ถ้ามาเนี่ยแนะนำให้เอาร่มมาด้วยนะครับ เพราะแดดร้อนมากนะครับ นะถ้าเกิดว่าเดินเนี่ยประมาณ เกือบเกือบสองกิโลนะครับนะนี่ครับ สวยมากครับสวยมาก นี่ครับ
ค่ะหญิงเต็มเลยนะครับ
นะครับ มีชาวประมง ออกเรือหางยาวไปหาปลานะครับนะนี่ครับ ก็เป็นอาชีพของชาวสตูล นี่ครับ อุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะเภตรานะครับนะ นี่เลยครับ ส่วนด้านบนนี่จะเป็น อ่า ชมชมวิวนะครับชมวิวทัศน์นะครับจะเป็นหอชมวิวทัศน์นะ นี่ครับ สวยมากนะครับสวยมากเลย นี่ครับ นี่ครับบริเวณรอบๆนะฮะ
เนี่ยหนูเห็นเขาใส่กันสวยๆทั้งนั้นเลยร่มอ่ะ
นะ
เหรอ
นี่นะครับ เป็นห้องสำหรับอ่านักท่องเที่ยวนะ บริเวณตรงนี้จะมีเป็นห้องหินช้างนะครับนะ เป็นห้องหินหินช้าง แล้วก็อยู่ห้องเนี่ยจะเป็นห้อง
ข้างแว่น
ข้างเว้นนะครับข้างเว้นข้างเว้น นี่ครับ ตรงนี้ร่มรื่นมากนะฮะ มีต้นไทรครับนี่ครับ บอกได้เลยว่าธรรมชาตินะครับธรรมชาติสุดๆสุดธรรมชาติครับ ต้นไทร สุดธรรมชาติเลยครับตรงนี้ นี่ครับ สะพานข้ามกาลเวลานะฮะ เดินจาก อ่า ตรงนี้ไป ประมาณ กิโลกว่าๆเกือบสองกิโลนะครับนะเกือบสองกิโล นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องพักนะฮะ ต้องจองที่พักล่วงหน้านะครับต้องลอง search ดูก่อนนะครับ ว่าจะมีห้องว่างไหม นะครับนะ นี่ครับ บ้านร่มไทรนะครับนะ บ้านปีปีร้อยหนึ่งศูนย์สี่ครับ นี่ครับ บ้านข้างเว้นบ้านหินช้างนะครับ นี่ครับ ถ้ามาก็ลอง search ดูก่อนนะ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ร้านค้าสวัสดิการนะครับนี่ครับซื้อของกินลงไปได้ครับ แนะนำให้มี ถือน้ำไปด้วยนะถือน้ำแล้วก็ถ้าเกิดถ้าเป็นไปได้ก็เอา ถือร่มมาด้วยนะครับจะได้ไม่ร้อนมาก นะครับ ตรงนี้ก็เป็น นี่ครับ จะมี ความเป็นมานะครับ ข้างเว้นถิ่นใต้นะครับนะนี่ครับ นี่ครับ ข้างเว้นถิ่นใต้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม